แฉนักกฎหมายดังเป็นกุนซือคดีแตงโมแม่ยังช็อกหลังรู้ว่าเป็นคนนี้ เมื่อวันที่ 2 เมษายนนี้ทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ในฐานะทนายความของนางภนิดา ศิระยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดาแถลงหลังออกหมายจับแซนเพิ่มฐานประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและแจ้งข้อหาปอและโรเบิร์ตฐานทำลายหลักฐานและให้การเท็จทนายเดชากล่าวว่าทุกคนบนเรือมีโอกาสถูกดำเนินคดีเว้นยอมพูดความจริงจึงส่งสัญญาณไปถึงกระติกให้พูดรวมถึงคนที่รู้กฎหมายเป็นอย่างดีแต่มาเป็นผู้กำกับการแสดงเขียนบทให้คนพวกนี้บิดเบือนโดยคนเขียนบทเรื่องบนเรืออยู่ในวงการนักกฎหมายรู้กฎหมายอย่างดีเป็นคนให้คำปรึกษากับกลุ่มผู้ต้องหาในตอนแรก ทนายเดชากล่าวว่าประเด็นคนเขียนบทให้คนบนเรือมี2ส่วน 1. ดึงไม่ให้พบพนักงานสอบสวนให้เกิดความล่าช้า 2. พยายามให้คนบนเรือบิดเบือนเรื่องบนเรือ นอกจากนี้ยังพบว่าบุคคลนี้พยายามสอนให้คนบนเรือกับคำให้การหรือบิดข้อเท็จจริงจนเป็นดราม่าในลักษณะเหตุการณ์ไม่ใช่ความประมาทแต่เป็นเหตุสุดวิสัยให้ทุกคนพ้นผิดส่วนนี้มีพยานยืนยันชัดเจนเพราะว่าตำรวจจะทำอะไรต้องมีพยานหลักฐาน โดยในสัปดาห์หน้าคนเขียนบทให้คนบนเรือไม่โดนหมายเรียกก็โดนหมายจับแน่ซึ่งทุกอย่างจบในสัปดาห์หน้าโดยประเด็นกุนซือคนบนเรือนั้นมีทีมงานซัดทอดทำให้อาจจะเหลือถูกเอาผิดเพียงแค่1คนหากเป็นทนายความก็จะโดนถอนใบอนุญาตด้วยเพราะเป็นเรื่องร้ายแรงคนบนเรือก็มีการยอมรับแล้วว่ามีบุคคลที่รู้กฎหมายซึ่งเป็นผู้ชายและเคยเจอพิธีกรดังทำหน้าที่เขียนบทให้คนบนเรือเรื่องราวทั้งหมดคุณแม่แตงโมทราบเรื่องแล้วโดยผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีเล่าให้ฟังซึ่งคุณแม่ก็ตกใจไม่คิดจะทำกันขนาดนี้ทำไมสร้างเรื่องกันวุ่นวายแต่แม่ยังคุยกับปอและโรเบิร์ตปกติเพราะเป็นคนปากหวานและจะบอกตลอดทำอะไรไปบ้าง นอกจากนี้ยังมีกลุ่มที่ดัดแปลงคลิปวิดีโอเป็นอีกกลุ่มที่จะถูกดำเนินคดีโดยกลุ่มนี้จะอยู่กลุ่มสุดท้ายคนละกลุ่มกับคนเขียนบทเมื่อถามถึงการออกหมายจับแซนทนายเดชากล่าวว่าแม่ให้การครั้งสุดท้ายในประเด็นนี้ด้วยโดยศาลออกหมายจับก็ถูกต้องแล้วเนื่องจากแซนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะนั่งเล่นมือถือและไม่ดูแลแตงโมส่วนจะประมาทอย่างไรยังไม่ขอพูดโดยการออกหมายจับมีหลายอย่างประกอบกัน